เอาละครับที่นี่มาต่ออีกหนึ่งเรื่องมาติดตามกันดีว่าว่าเดือนนี้มิถุนายนเขาจะมีการจัดงานพลาย
อืม
กันเทในมังในภาคใต้บ้านเรานะครับวันนี้ก็มีอีกหนึ่งงานที่สุราษฎร์ธานีนะครับโดยมูลนิธิรักไทยสุราษฎร์ธานีก็ได้รวมกับสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดสุราษฎร์ธานีและก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับแถลงข่าวการจัดงานสุราษฎร์ธานีพลายสองพันยี่สิบสี่คนแรกเลยนะครับเป็นการจุดกระแสการเปิดกว้างสำหรับความหลากหลายทางเพศนะครับ โดยมูลนิธิรักไทยสุราษฎร์ธานีรวมกับสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดสุราษฎร์ธานีจัดประชุมติดตามความคืบหน้าการจัดกิจกรรมและก็การแถลงข่าวการจัดงานสุราษฎร์ธานีพลายสองพันยี่สิบสี่และก็การประกวด Miss แอล จี บี ที รักไทยพลายสองพันยี่สิบสี่นะครับโดยมีนายซิ่งนครใจชื้นหัวหน้างานควบคุมโรคติดต่อสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดสุราษฎร์ธานีคุณวันเพ็ญห้านน้องสร้างผู้ประสานงานภาคสนามมูลนิธิรักไทยสุราษฎร์ธานีนายหัสชัยเรื่องนุยรองนายกเทศมนตรีนครสุราษฎร์ธานีและก็นายสัญลักษณ์โยรักผู้ปกครองนิคมสร้างตนเองคุ้นทะเลจังหวัดสุราษฎร์ธานีก็ได้รวมกันแถลงข่าวนะครับที่โรงแรมนิพาการ์เด้นอำเภอเมืองจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับ
ค่ะการจัดกิจกรรมนี้ก็กำหนดจัดขึ้นในวันที่ แปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่บริเวณลานกิจกรรมสะพานนฤทธิ์เทศบาลนครสุราษฎร์ธานีโดยมีเป้าหมายสำคัญที่จะเปิดพื้นที่ให้กลุ่มหลากหลายทางเพศได้แสดงออกถึงตัวตนความสามารถและก็สร้างการยอมรับสนับสนุนความเท่าเทียมทางเพศลดการตีตราและเลือกปฏิบัติทางมิติสังคมเศรษฐกิจวัฒนธรรมตลอดจนกฎหมายซึ่งเดือนมิถุนายนก็ยังถือเป็นพรายมันนะหรือว่าเดือนแห่งความภาคภูมิใจของกลุ่มความหลากหลายทางเพศด้วยค่ะ
โดยในงานนะครับก็จะมีกิจกรรมสำคัญนะอย่างเช่นการเดินขบวนพาเหรดฮอกซี่สัญลักษณ์พลายจากหน้าเทศบาลนครสุราษฎร์ธานีผ่านไปตามถนนต่างๆในเขตเขตเทศบาลนะครับไปยังเวทีจัดงานเทศบาลนฤทธิ์การจัดการแสดงความสามารถการแต่งกายแฟนซีของกลุ่มหลากหลายทางเพศบูธนิทรรศการการจำหน่ายสินค้าราวสามสิบบูธรวมถึงไฮไลท์สำคัญก็คือการประกวด Miss แอล จี บี ที รักไทยพรายสองพันยี่สิบสี่ชิงรางวัลมงกุฎสายสะพายถ้วยรางวัลและก็เงินรางวัลรวมว่า สี่หมื่นแปดพัน บาท โดยจำกัดจำนวนผู้สมัครสามสิบคนนะครับก็จะเปิดรับสมัครกันไปจนถึงวันที่สองมิถุนายนนี้และก็ตอนนี้เอ็นว่าแก่เต็มแล้วไม่รู้เช้านี้เต็มหรือไม่นะ
อืมค่ะ
<laughs> ไปติดตามกันได้นะครับใครสนใจสามารถไปแลกรายละเอียดกันได้แล้วก็สมัครที่เพจมูลนิธิรักไทยสุราษฎร์ธานีโทรศูนย์หกสี่ สามสองห้า ศูนย์ห้าสี่สี่ คุณปอนะครับแล้วก็อีกเบอร์หนึ่งคุณบีศูนย์แปดแปด แปดห้าศูนย์ สองศูนย์หนึ่งหนึ่งครับ
อืมก็ถือเป็นงานใหญ่นะครั้งนี้ก็คือถือว่าเป็นการจัดงานยิ่งใหญ่ครั้งแรกของจังหวัดสุราษฎร์ธานีเลยค่ะซึ่งนายแพทย์กฤดาเกื้อเอื้อกฤดากรนายแพทย์ชำนาญการสาขาเวชศาสตร์ครอบครัวโรงพยาบาลสุราษฎร์ธานีก็ได้เชิญชวนประชาชนทุกเพศทุกวัยเข้ามารวมกิจกรรมเพื่อสร้างกระแสการยอมรับสนับสนุนความเท่าเทียมทางเพศลดการตีตราและก็เลือกปฏิบัติต่อกลุ่มคนหลากหลายทางเพศไปฟังเสียงสัมภาษณ์ของนายแพทย์กันค่ะ
อืม อืม
ก็อยากจะเห็นกระแสนะครับว่าให้ทุกคนเนี่ยได้ตระหนักรู้นะครับถึงการที่มีเพศหลากหลายเนี่ยก็คือเป็นสิ่งที่ดีนะครับ เพราะว่าการที่จะอยู่ร่วมกันในสังคมเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นเพศไหนนะครับ แล้วก็อยากจะให้เด็กๆเยาวชนหรือว่าคนที่เพิ่งรู้ตัวว่าเอ๊ะตัวเองอาจจะไม่ใช่ชายหรือหญิงตามที่สังคมกำหนดว่าเออมันมีแค่สองเพศนะครับสิ่งเหล่านี้นะครับเป็นสิ่งที่มันสามารถลื่นไหลได้แล้วก็เปลี่ยนแปลงไปตามกาลเวลานะครับก็อยากให้สังคมรู้ว่าสิ่งเหล่านี้ไม่ใช่สิ่งที่ ผิดปกติเลยแต่เป็นสิ่งที่ปกติที่ในปัจจุบันเนี่ยก็เป็นที่ยอมรับกันมากขึ้นนะครับ อยากจะให้เชิญชวนนะครับมาในงานวันที่แปดนี้ก็จะมีงานขบวนพาเหรดนะครับซึ่งก็จะเป็นเจ็ดสีนะครับเป็นความสัมพันธ์นะครับในการหลากหลายนะครับก็คือเป็นตัวแทนของสีแต่ละสีนะครับน่าจะว้าวแน่นอนเพราะว่าแต่ละคนก็จะแต่งตัวกันมานะครับประชันกันเพื่อที่จะประชาสัมพันธ์แล้วก็เป็นจุดเด่นในงานแล้วก็แน่นอนนะครับจะมีเรื่องการประกวดนะครับ Miss แอล จี บี ที รักไทยนะครับซึ่งก็จะเป็นการแสดงความสามารถแล้วก็เกี่ยวกับเรื่องความสวยงามนะครับ มีการแต่งกายทั้งเป็นผู้หญิงเป็นผู้ชายนะครับอยู่ในคนคนเดียวกันเลยนะครับแสดงถึงความหลากหลายทางเพศ
อืมนะครับพ้นแรกที่สุราษฎร์ธานีนะไปรวมเฉลิมฉลองความหลากหลายนะครับอันนี้ก็ไม่ได้จำกัดแค่
ค่ะ อืม
แอล จี บี ที คิว พลัส นะผู้ชายผู้หญิงเราไปรวมฉลองความหลากหลายกันในหมดเลยนะครับ
ก็ถือว่าเป็นการแบบว่าให้เขาแสดงพื้นที่นะก็คืออยู่บนความแตกต่างกันได้ก็คือให้โอกาส
อืม อ่า ครับผม
อืม
กลับไปเที่ยวกันได้ครับ